ต่อไปสระอินะคะ อ่านตามครูนะคะ กออิกิ จออิจิ ดออิดิ ตออิติ บออิบิ ปออิปิ ออิอิ ขออิขิ ชออิฉิ ถออิถิ ผออิผิ ฝออิฟิ สออิสิ หออิหิ คออิคิ งออิงิ ชออิชิ ซออิซิ ทออิทิ นออินิ พออิพิ ฟออิฟิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ ฮออิฮิ ต่อไปสระอี อ่านตามครูนะคะ กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ขออีขี ฉออีฉี ถออีถี ผออีผี ฝออีฝี สออีสี คออีคี งออีงี ชออีชี ซออีซี ทออีที นออีนี พออีพี ฟออีฟี มออีมี ยออียี รออีรี ลออีลี วออีวี ฮออีฮี